หลังจากที่มังงะวันพีชในตอนล่าสุดนั้นได้มีการออกมาแล้วเดี๋ยวในวันนี้เราก็จะมาคุยและก็วิเคราะห์กันนะว่ามังงะในตอนต่อไปมันจะมีเรื่องราวน่าสนใจอะไรที่มันจะเกิดขึ้นบ้างโดยที่เรื่องราวนี่คือเรื่องราวที่มันเนี่ยคือการปูเรื่องราวเกี่ยวกับเมื่อสามพันปีก่อนซึ่งมันคือเรื่องราวในตอนล่าสุดที่เราจะได้เห็นว่าพวกแฟรงกี้ได้ไปเจอกับอาคารโบราณซึ่งมันนะฮะคือสถานที่ที่น่าสนใจที่เอลบาฟเพราะมันคือการปูเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตที่มันคือเรื่องราวใหม่เกี่ยวกับเมื่อ สามพัน ปีก่อนใช่ไหมฮะ เพราะว่าตลอดมาหนึ่งในเนื้อเรื่องที่คนอ่านอยากรู้ที่สุดเนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวหนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่าซึ่งมันคือช่วงเวลา แปดร้อยถึงเก้าร้อย ปีก่อนใช่ไหมฮะ แต่ว่าในตอนล่าสุดนั้นกลับมีเรื่องราวใหม่ที่มันน่าสนใจนอก สามพัน ปีก่อนเนี่ยมันมีเรื่องราวสำคัญอะไรเกิดขึ้นจนมันทำให้อาจารย์โอดะต้องปูเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาในพระเอลบาฟขนาดนี้ซึ่งก่อนหน้านี้ในเนื้อหาสปอยเนี่ยมันมีเรื่องราวที่บอกว่าอาคารนั้นมันเหมือนกับหุ่นยักษ์โบราณอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะแต่ว่าหลังจากที่รูปภาพตัวเต็มนั้นออกมาเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าอาคารนั้นมันไม่ได้มีรูปร่างที่เหมือนกับเอมเมด และสิ่งที่เหมือนดวงตาของมันเนี่ยมันก็เหมือนกับหน้าต่างอะไรแบบนี้ซะมากกว่าเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าเนื้อหาสปอยที่บอกนะว่ามันเป็นหุ่นยนต์เนี่ยอาคารนั้นมันก็จะไม่ได้เหมือนหุ่นยนต์อะไรขนาดนั้น เพราะฉะนั้นถึงแม้อาคารนั้นจะเป็นหุ่นยนต์เนี่ยแต่มันก็จะไม่เหมือนกับเอมเมดแต่ว่าที่น่าสนใจยิ่งไปกว่านั้นนั่นคือในตอนต่อไปเนี่ยมันจะได้มีการเปิดเผยเรื่องราวพวกนี้เพิ่มเติมเกี่ยวกับอาคารเมื่อ สามพัน ปีก่อนนั่นแหละแบบนี้หรือเปล่าเพราะว่าถึงแม้ในตอนนี้ปีศาจเมฆสายฟ้าเนี่ยมันจะปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าพวกแฟรงกี้แต่ว่าพวกเขานั้นก็น่าจะสามารถเอาชนะได้อยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นในตอนต่อไปก็เลยน่าสนใจนะว่ามันเนี่ยจะได้มีการเกริ่นหรือว่าเปิดเผยเรื่องราวพวกนี้เพิ่มเติมหรือเปล่านะฮะ แล้วก็ประเด็นต่อมาเนี่ยนั่นคือในตอนนี้ปีศาจฝันร้ายพวกมันได้เริ่มบุกแล้วก็ได้เริ่มการต่อสู้โดยที่ในตอนต่อไปก็น่าจะเป็นฉากการต่อสู้ในพวกนี้นะฮะซึ่งเราจะได้เห็นนะว่าในตอนที่เผ่าคนยักษ์พวกเขาได้เริ่มออกมาต่อสู้กันแล้วส่วนกลุ่มหมวกฟางนี่ก็เริ่มเข้าการต่อสู้เหมือนกัน แต่ว่าหนึ่งสิ่งที่มันน่าสนใจที่สุดเนี่ยนั่นก็คือสคอปเปอร์กาบันเขานั้นได้เข้าร่วมในศึกการต่อสู้เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยน่าสนใจนะว่าในตอนต่อไปเนี่ยเราจะได้เห็นความสามารถแท้จริงของกาบันเพิ่มเติมหรือเปล่าว่ามือซ้ายของราชาโจรสลัดในตอนที่ต่อสู้เนี่ยเขานั้นจะมีความสามารถและก็พลังในการต่อสู้แบบไหน แล้วก็อย่างที่บอกไปนะว่าในตอนนี้กลุ่มหมวกฟางเนี่ยพวกเขานั้นได้เข้าร่วมการต่อสู้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าในตอนต่อไปนะฮะเราอาจจะได้เห็นฉากการต่อสู้ที่กาบันและกลุ่มหมวกฟางเนี่ยจะได้ร่วมมือกัน และนั่นก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่กาบันและกลุ่มหมวกฟางเนี่ยจะได้ร่วมมือกันในการต่อสู้ในศึกที่พวกเขาเนี่ยอาจจะได้ปะทะกับอัศวินเทพหลังจากนี้ก็เป็นได้ แต่ว่าอีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่มันน่าสนใจไม่แพ้กันเนี่ยนั่นก็คือประเด็นกุนโกะและกบู๊ที่ก่อนหน้านี้เราก็จะได้มีการวิเคราะห์กันไปนะว่ากุนโกะการที่เธอนั้นชอบฟังเพลงของบุ๊กแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นการปูทางให้บุ๊กและก็กุนโกะได้มีการปะทะและก็ได้ต่อสู้กันหลังจากนี้หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยกุนโกะนั้นก็น่าจะจำได้นะว่าบุ๊กเขานั้นคือโซคิงที่เธอนั้นติดตามและก็ชอบฟังเพลงนะฮะและนั่นก็เลยน่าสนใจนะว่าการต่อสู้ในครั้งนั้นมันจะทำให้กุนโกะเธอนั้นเปลี่ยนใจแล้วว่าหยุดการต่อสู้อะไรแบบนี้หรือเปล่าเพราะว่าการที่อัศวินเทพมันสามารถถูกเชิญมาเป็นแล้วก็ไม่ต้องเป็นเผ่ามังกรฟ้ามาตั้งแต่เกิดเนี่ยมันก็เลยน่าสนใจนะว่าก่อนหน้านี้กุนโกะเธอนั้นจะเป็นคนธรรมดาที่ไม่ได้เป็นเผ่ามังกรฟ้าหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นก็จะน่าสนใจนะว่ากุนโกะมันจะมีโอกาสหรือไม่ที่เธอเนี่ยจะมีเรื่องราวฉากย้อนอดีตที่มันน่าสนใจละมันเนี่ยก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอนะฮะได้มีการเลือกเป็นอัศวินเทพหลังจากนี้ก็เป็นได้ และก็อีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจในตอนต่อไปเนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวการตัดภาพกับพระทิโลกิที่ในตอนต่อไปอาจจะได้มีการเปิดเผยเรื่องราวนะฮะที่มันต่อจากตอนก่อนหน้านี้ที่เราได้เห็นนะว่าโลกิเขานั้นกำลังจะพูดถึงบางสิ่งบางอย่างในอดีตที่มันคือเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์ฮาลานที่มันดูเหมือนว่าโลกิเขานั้นกำลังจะเล่าเรื่องราวพวกนั้นให้ฮาดูดินนั้นฟังนะฮะเพราะฉะนั้นในตอนต่อไปก็เลยน่าสนใจนะว่ามันเนี่ยจะได้มีการเปิดเผยเรื่องราวพวกนี้ออกมาหรือเปล่า และก็เรื่องราวสุดท้ายที่น่าสนใจที่อาจจะเกิดขึ้นในตอนต่อไปเนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวที่ว่าในตอนต่อไปถ้าเกิดกลุ่มหมวกฟางและพวกคนยักษ์สามารถหยุดแผนการของพวกเขาได้สำเร็จเนี่ยในตอนต่อไปนั้นจะเป็นเหตุการณ์ที่อัศวินเทพได้มีการออกโรงและก็เริ่มการต่อสู้ด้วยตัวเองหรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็คงต้องมารอดูและก็รอลุ้นกันว่าในตอนต่อไปเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์เหมือนกับที่เราได้วิเคราะห์กันไปเกิดขึ้นหรือเปล่านะฮะ โอเคในนี้ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ